สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่อง Unbox Poco X3 Pro นะครับ เป็นมือถือสเปคเทพ สเปคแรง ซึ่งตัว Poco X สาม เนี่ยจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดหกศูนย์ นะครับ จะมีรุ่นพี่อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Poco X สาม นะครับ ตัวนั้นจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ตัวนั้นจะราคาแพงกว่าอยู่ที่ประมาณหลักหมื่น มันจะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะครับ จะมีรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยหก สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่ะ จะมีให้เลือกสีถึง สาม สีเลยนะครับ สีดำ สีบลู แล้วก็สีบรอนซ์ เรียกว่าสเปคนี่โคตรโหดนะครับ Snapdragon แปดหกศูนย์ แบรนด์อื่นๆเนี่ยราคาหลักหมื่นเก้าร้อยยังได้ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี เอง มาดูกันว่าในอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยมีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับ กับราคา หกพัน คุ้มไหมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ แค่ ซี พี ยู เนี่ยก็คุ้มแล้ว ในกล่องตรงนี้นะครับก็จะมีใบที่บอกว่าขอบคุณยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ Poco นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ในกล่องด้านล่างมันจะมีคู่มือใบหนึ่งนะครับ สอนการใช้งานเนาะที่แถมมาด้านล่างกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ มีสติกเกอร์มาให้เราติดท้ายรถด้วยนะครับ Poco มีหลายอันเลยนะครับ อันเล็กอันใหญ่ โอเค แถมมาให้ก็จึงถือว่าดีนะ ยังแถมสติกเกอร์มาให้นะครับ อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยจะมีเคสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคู่มือนะครับ คู่มืออีกสองใบนะครับ เรียกว่ารวมกันกับอีกใบหนึ่งอ่ะที่ในกล่องนะครับ เป็นสามใบ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้อ่านอยู่แล้วนะครับ ในซองตรงนี้เนี่ยจะเป็นเคสใสนะครับ เป็นเคสใส คุณภาพก็ถือว่าดีนะ แถมมาให้มือถือราคา หกพันเก้าร้อย อ่ะทุกคน แต่ว่าผมได้มา หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวชื่อร้านผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นเพจนะครับ เป็นเพจพี่พี่แกมาส่งเลยที่ถึงที่เลยอ่ะ ผมนัดรับเอา ใครที่สนใจ มีขายในศูนย์ในช็อปนะครับ ใน Shopee ลาซาด้า นะครับ หรือ jd Central ครับ บอกเลยว่าสเปคโคตรโหดนะครับ Poco X สาม Pro รุ่นที่ผมเอามาเป็นรุ่นแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอ Full เอช ดี แล้วก็ Gorilla Glass หก เลยนะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ Snapdragon แปดหกศูนย์ นะครับ ความเร็ว สองจุดเก้าหก เลยนะ แบตเตอรี่ ห้าพัน นะครับ ชาร์จไวด้วย สามสิบสาม วัตต์ สเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ ดีไซน์ด้านหลังนี่คล้ายๆเหมือนกับ Poco X สาม อ่า Poco X สาม เอ็น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ผมว่าดีไซน์ของรุ่นพี่ F สาม อ่ะสวยกว่านะครับ กล้องดีไซน์ด้านหลังนะครับ แต่ว่าตัวนั้นจะราคาหลักหมื่น หมื่นเก้าร้อยนะครับ ประมาณ หมื่นเก้าร้อย อุปกรณ์ในกล่องตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์นี่รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับ ตรงนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็นแบบ Type C นะครับ มาแกะกล่อง unbox กันแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็จะเป็นสีส้มประมาณนี้นะครับ โอเค อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวฟิล์มแถมมาหรือว่าติดมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตัวเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ เรียกว่าพี่แกบอกว่าหมด เหลืออยู่เครื่องเดียวเครื่องสุดท้ายด้วยนะครับ สีน้ำเงินส่วนมากจะมีสีบรอนซ์แล้วก็สีดำ คือดีไซน์ด้านหลังเนี่ยถือว่าสวยนะ เงางามดูพรีเมียมดีนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยชอบส่วนตัวแล้วกันในเรื่องของดีไซน์กล้องหลังนะครับ มันเหมือนของรุ่นเก่า เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี อ่ะ ให้กล้องมาถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง สี่ ตัวนะครับ ดีไซน์ก็ประมาณนี้เลย ค่อนข้างสวยอยู่นะ ฝาหลังเป็นพลาสติกนะครับผม แต่ว่าไม่ได้กล้องแก๊งนะทุกคน แต่ส่วนมากเนี่ยผมไม่ค่อยชอบไอ้ที่เขาติดไอ้บาร์โค้ดมาเลย ใส่สีทำฝาหลังมาอย่างสวยแต่ติดบาร์โค้ดมานะครับ โอเค ด้านข้างสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับ ปลดล็อกสแกนใบหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็รองรับ สามจี สี่จี นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีไมค์พวกไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับนะครับ ด้านล่างก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลให้เราใช้งานนะครับ ลำโพงคู่นะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอด้วยนะครับ Hi-Res เลยนะ Hi-Res Audio เลยนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านหน้าเป็นกล้องในจอตรงกลางนะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่ม แต่ผมรู้สึกว่าสัมผัสนิดนึงรู้สึกค่อนข้างหนืดๆนิดหน่อยนะ แต่เดี๋ยวไปลองทดสอบเกมดูนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ในเรื่องของการทัชสกรีน ส่วนการจับนะครับก็ถือว่าถนัดมือดีนะครับ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับกำลังพอดีหรือว่าหน้าจอใหญ่พอดีเลยนะครับ เหมาะต่อการเล่นเกม แคสเกม สตรีมเกม แล้วก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่อยากจะได้มือถือมาเล่นเกม แคสเกม สตรีมเกม งบ หกพัน บาท หกพันเจ็ดร้อย บาท หรือว่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้สเปคโหดมาก เรียกว่าเล่นเกมลื่นแน่นอนนะครับซีรีส์แปดหกศูนย์นะครับ หรือใครไม่ชอบดีไซน์เนี่ยก็อาจจะเป็นรุ่น F สาม นะครับ ซีรีส์แปดเจ็ดศูนย์ ตัวนั้นอาจจะมี drop สเปคลงบ้างนะครับ Gorilla Glass ห้า แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาน้อยกว่า Poco X3 Pro นะครับ อันนี้ผมไปดูสเปคมาคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมตั้งค่าตัวเครื่องแล้วก็ลองใช้งานสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูดีไซน์แล้วก็ตัวเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด มี ยู ไอ สิบสองจุดศูนย์จุดสอง นะครับ การทัชสกรีนถือว่าลื่นไหล แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวฟิล์มอ่ะมีหนืดๆนิดหน่อยนะครับ อาจจะอาจจะเป็นที่นิ้วของผมก็ได้นะครับ เป็นกล้องในจอนะครับ กล้อง ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอ cast เกมได้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยนะ ถือว่าถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของการบันทึกได้ถึง หกสิบ frame rate นะครับ แล้วก็ปรับ สี่สิบแป ต่างๆได้นะครับผมหน้าจอถือว่าใหญ่นะแล้วก็หน้าจอถือว่าคมชัดอยู่นะทุกคนคมชัดดีแล้วก็สีมันสวยดีสีวอลเปเปอร์นะครับ มันเป็นแบบแบนแบบใหญ่ๆอ่ะทุกคนมันเป็นเรียบแบบสี่เหลี่ยมแบบโค้งมนแบบใหญ่ๆอ่ะถือว่าสวยดี หน้าจอ touch screen อะไรก็ถือว่าลื่นอยู่นะลื่นอยู่นะครับขึ้นอยู่กับนิ้วมือของแต่ละคนด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของกล้องนะครับกล้องสี่ตัวนะครับสี่สิบแปดล้านพิกเซลนะครับแล้วก็สเปคอื่นๆเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับผม การโฟกัสถือว่าไวอยู่นะครับการโฟกัสการปรับค่ารูรับแสงนะครับ แต่แต่ส่วนมากของกล้อง Poco หรือกล้อง Xiaomi นะครับมันถ้าเราเอากล้องไปว่าใกล้วัตถุมันจะไม่ค่อยโฟกัสนะผมข้อผมตีเป็นข้อเสียส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับแต่อันนี้ก็ส่วนมากคนที่ซื้อมือถือรุ่นนี้ หรือพวก Xiaomi มาอาจจะไม่ได้ค่อยเน้นในเรื่องของกล้องนะครับเน้นเน้นเล่นเกมซะมากกว่านะผมว่านะครับใครที่เน้นซื้อรุ่นนี้ผมว่าเน้นเล่นเกมมากกว่านะ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค นะครับ สามสิบ frame rate นะครับ กล้อง macro กล้องพวก macro ก็มีนะครับให้เราใช้งานซูมได้ถึง สิบ เท่านะครับมีโหมดจับการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับผม ถ่ายได้ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของกล้อง คือถ้าพูดแบบตรงๆก็ถือว่าชัดดีนะครับ มีกล้องหนึ่งกล้องสองนะครับ เอส ดี อาร์ แล้วก็โหมด เอ ไอ นะครับโหมดฟุ้งฟิ้งก็มีให้เราใช้งานค่อนข้างครบนะครับมีดูด้านล่างภาพถ่ายบุคคลนะครับโหมด Pro นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กล้องก็ชัดประมาณนี้นะครับ อาอาจจะเป็นที่แสงของห้องผมด้วยเนาะแล้วก็มันโดนไฟสตูดิโอนะครับกล้องอาจจะค่อนข้างมืดประมาณหนึ่ง แต่ภาพจริงๆที่ผมมองอ่ะสวยค่อนข้างสวยนะค่อนข้างสวยเลย ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็ชัดละเอียดประมาณหนึ่งเลยนะครับ มีโหมดและก็ฟีเจอร์ให้เราใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับกล้อง สี่สิบแปด ล้านแล้วก็โหมดถ่ายภาพกลางคืนก็มีนะครับ โอเคนะครับก็อาจจะไม่ได้ทดสอบบางอย่างให้ดูก็ขออภัยด้วยนะครับมาแกะกล่อง Unbox แล้วก็ลอง test แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไปลองใช้งานดูก่อนนะครับว่ามันลื่นมันเล่นเกมโอเคหรือเปล่านะครับ Snapdragon แปดหกศูนย์ ตอนแรกผมจะเอามา test เกมเลยนะครับแต่ว่าไหนๆก็เอามาแล้วก็เอามาแกะกล่อง Unbox กันก่อนนะครับ ส่วนกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่อยากจะเอามาไลฟ์สด stream ต่างๆนะครับก็ชัดนะชัดอยู่ประมาณนึงเลยนะครับถือว่าชัดมาก นะครับส่วนกล้องหน้า เนี่ยปกติผมผิวเป็นคนผิวดำนะทุกคนดูถ่าย เป็นกล้อง เอ ไอ นะครับเป็นกล้อง เอ ไอ โหมด เอส ดี อาร์ ก็มีให้เราใช้งานนะครับยกมือเพื่อถ่ายก็มีนะครับ โอเคนะครับแล้วก็โหมดฟุ้งฟิ้ง พวกฟิลตรงฟิลเตอร์มีให้เราปรับแต่งค่อนข้างเยอะมากนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำมือถือเล่นเกมหรือว่ามือถืองบ หกพัน บาท หรือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เล่นเกม อาร์ วี Free Fire แบบลื่นๆนะครับ บอกเลยว่าลื่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนการทัชสกรีนเป็นยังไง หรือว่ามันร้อนมันอะไร มันทัชโอเคหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกเป็นคลิป test เกมกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาแกะกล่อง unbox กันแบบคร่าวๆ แล้วก็เดี๋ยวขอไปลองใช้งานดูก่อนนะครับ